เฮ้ย อยากมีอาวุธแล้วเว้ย
พี่อ้อน
รออะไรอ่ะมันพูดกันตลอดนะแก๊งผมมันพูดกันตลอดนะ มันพูดกันทุกตัวเลยนะแก๊งผมอ่ะ
เป็นพวกที่อยู่ในเงามืดอะพี่
ควย ไอ้เหี้ย แก๊งควยอะไรกากจัดไอ้สัตว์ซ้อนเขายังแพ้เขาอีกไอ้เหี้ย
พี่เปียไหมครับ
โคตรกากอะไอ้เหี้ยลูกสามทุ่มซ้อนกูก็แพ้ไอ้เหี้ย
วะมันมันหลอกด่าเรานะไอ้เหี้ยแฟงไอ้เหี้ยโง่
อ้าว อ้าว
อ้าวไม่แฟงไม่อ้าวเอาโทษโทษน้องสามทุ่มเองซ้อนพี่เหรอพี่ลืม
ไม่ได้ซ้อน
เฮ้ยใครมันนิ่งเหมือนทูบเลยวะไอ้แถวเนี้ย
อะไร
สามสามทุ่ม
อะไรไม่พี่ว่าอะไรไม่พี่ว่าอะไรเองเรา
เขาหมดแล้ว
เล่นจบพอดีเล่นจบพอดี
เล่นจบพอดี
หมายถึงวันอื่น
อ๋อใช่ใช่
มึงเห็นแก๊งไอ้เหี้ยเซิร์กซ้อนมาแม่งขนาดแม่งซ้อนนะมึงดูมันดิ
โคตรน่าเกลียดอ่ะ
เออมันซ้อนนี่มันซ้อนมันจะปิดทั้งสองแก๊งเว้ยมันหิวไง มันหิวไงแต่มันเจอ werewolf เราวันหอนอย่างพวกกูไง
ครับ
บอกแล้วอย่าให้กูต้องลุกขึ้นมาพอกูลุกขึ้นมากูชุบไปประมาณแปดตัวแปดตัว ที่ชุบกูมีอยู่หกอันอ่ะไม่ลดเลยอ่ะแต่ชุบขึ้นมาแปดตัว ไม่รู้ใครชุบบ้างอ่ะ แต่ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอ่ะ
พิงพี่เมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราเนี่ย
เร่งเลย
แต่ผมเห็นผมเห็นพี่ตีเกียน พี่ตีเกียนนะพี่อ้อนผมเห็นเขาวับกลับอะโดนอุ้มอยู่อะ แล้วเขาวับกลับ <laughs> มันเนียต่ออะ
ทำเหี้ยเลย
มีอัปเดตอะไรมาบ้างวะ
ใครออกแบบวะเนี่ยไอ้แฟงฮูดอะ เอ เค น่ะ
ก๊อปเข้ามาดิ
ผมเองครับ
ก๊อปเข้ามา ก๊อปมา ก๊อปจากแบรนด์เสื้อผ้าข้างนอกอ่ะ
ก๊อปแล้วบอกเป็นแรงบันดาลใจเหรอ
เออก็พูดตรงๆเลยว่าก๊อปก็ก๊อปมาจริงกูก๊อปมาทั้งดุ้นเลยแหละ ข้างหน้าทั้งข้างหน้าข้างหลังอ่ะ กูเอามาทั้งดุ้นเลยแหละ
จากแบรนด์อะไรพูดได้ไหม
แถบตา
อะไรนะ
แถบตา
อร่อยอยู่นะผมเห็นว่าอร่อย
โอ้โหเต็มหกว่ะ
กูก็บอกเลยว่ากูก๊อป
เขาบอกว่าแก๊งมึงสู้เขาแก๊งเขาไม่ได้เหรอไอออน
แก๊งอะไร
แก๊งไอ้แก๊งพี่แก๊งพี่โอมอะแก๊งไอ้เซิร์ฟอะ นะ แก๊งมึงสู้ไม่ได้แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่ามึงกด
รออะไรอะพี่
ของเขาไม่มีเขาเลยสู้ไม่ได้แต่ถ้าของ
ไว้ก่อนไว้ก่อนแก๊งนั้นเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ทำไมอะ ใช่เหรอวะ
ไม่อยากทำไม่อยากทำ
สู้แก๊งเซิร์ฟไม่ได้เหรอวะมันจริงเหรอวะ
โอ้โห
ไม่กูไม่อยากทำ
พี่จุกพี่เอาอะไรคิดพี่ดูเห็นรูปเมื่อกี้ไหม
รูปอะไร
เข่าเข่าซ่อนเข่ายังเพ่อยู่เลยพี่เอ้ย
อ้าวไอไม่ใช่เขาซ้อมก็มันเป็นตามยถากรรมแหละก็มันมีแค่สามแก๊งไง
ไม่หมายถึงอ่ะมึงอ่ะไว้ก่อนในจุกเดี๋ยวโดนกู
โอ้ยมึงก็ดูสภาพมึงดิมึงก็นอน
เดี๋ยวไว้ก่อนมึงอะ
นอนกลางนอนนอนนอกวงกี่ตัว
โอ้ยขาดเยอะเนี่ย
รออะไรพี่พี่ผมไปเอาบุหรี่ เมนูบูท เอฟ พี เอส ด้วยพี่
ใช่เหรอเฮ้ยคุณเซิร์กเล่นเดิมพันป้าวันนี้
เออเล่นอยู่อะดิพี่เล่นอยู่อะดิ
ใช่เหรอ
ที่อะไรไม่รู้ใช่เมื่อกี้ประกาศใช่นึกว่าจะได้เล่นเนี่ยเรียวผ่าน
หัวอะไรเนี่ย
เอ้ามันค้างวะเนี่ยหัว
หัวอะไร
เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะน้องพี่มันคุยเอ้าค้างทำไงวะต้องตมเหรอพี่เข้าไปไม่ได้
อะไรครับ
พี่เดินออกมาตรงนี้แล้วกด
ต้อง ตมพี่
enter
อ่ะไม่ได้ไม่ได้เลยเออทางนี้
เอาไงนี่
งานร้านไหมถ้าไม่มี
โอ้ยเหี้ยภาพไอ้นี่เลย
ได้หมด
อุ้ยแต่สามสิบเฟรมเลยนะหายไปสามสิบเฟรม
อะไรวะบูทเอฟอะไรวะแฟง
บูทยังไงเนี่ย
ไอ F F สี่พี่แล้วก็น่ะอันรองสุดท้ายอะพี่แล้วก็กดทีหนึ่งภาพเปลี่ยนเลยสีเปลี่ยน เอ พี เอส เพิ่ม
ไอเลือดนี่คืออะไรวะปิดเลือดเหรอไอเลือด
ใช่เลือดตรงพื้นพี่
เพิ่มจริงไหม
เพิ่มจริงเพิ่มจริง
แล้วเอฟเฟกต์ต่างๆคืออะไรอ่ะ
เอฟเฟกต์ไม่รู้อ่ะพี่เอฟเฟกต์
อ่ายืนอย่างนี้สองร้อยสองร้อยสิบสองร้อยห้าถึง
ประมาณ
เยอะนะ
สองร้อยสิบ
นี่ยี่สิบเพิ่มจริงเหรอ
กูไม่เห็นเพิ่มเลย
ของผมเพิ่มนะ
บอกว่าพี่ไม่น่าใช่
เพิ่มประมาณยี่สิบอ่ะ
เออเนี่ย
ของมึงเอฟเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เพิ่มเหรอพี่เวท
เนี่ยจากร้อยเนี่ยร้อยหกสิบหกตอนเนี้ยหันไปทางนู่นอะแบบ boost นะพี่ร้อยหกสิบหกร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
ของกูตอนนี้ร้อยเก้าสิบถ้าบูทสองร้อยกว่า เออเนี่ยสองร้อย
มันช่วยอยู่แล้วพี่เนาะ
สองร้อยสิบ
อุ้ยของผมเพิ่มห้าสิบเลยว่ะ
เฮ้ย
คอมเองแรงไงแบบ
เกือบสามร้อยอ่ะ
โอ้โห
เยอะจัง
ล้อเล่นนะล้อเล่น เออแต่แม่งลื่นดีว่ะ
ไอ้พัดชอบ แต่กูเปิดแฟชั่นกดใช้ไว้เนี่ยกูกูเปิดไว้ก่อนเลย
พี่ไม่อยากเห็นนะเว้ย
เออกูไม่ชอบ
เออกดด้วยอ่ะเอฟเฟกต์ต่างๆเลือดด้วยอ่ะปิดแม่งให้หมดอ่ะ
เลือดเดี๋ยวไม่เห็นตอนตีหัวคนหัวคนเลยดิ
เออว่ะ เปิดเลือด
มันมีปิดหมอกด้วยเหรอวะ
ฮะมันมันปิดให้เองว่ะเว้ย แต่สีแม่งสวยดีนะผมชอบสีมัน
อยากได้แบบท้องฟ้ามืดไปเลย
เหมือน Citizen นะ
เหมือนสมัยต่อยอะนะ
Citizen อะ
คุยรุนจัดเลย
ภาพสียังสวยอะ
ลงรีเชดท้องฟ้ามืดต่อยมาออกเขาว่าไอ้เหี้ยหลุดจัด กูรั่วเลย
Citizen มีคนเอาไปเขียนท้องฟ้าเป็นชื่อตัวเองอะเมื่อก่อนอะ
พีเอ็กแพ็คใหม่มาตอนไหนเนี่ยพีเอ็กมาให้เติมของเติมมาให้เติมตอนไหนเนี่ย
มีลบน้ำด้วยลบน้ำ
รอแหละเคยโดนเกือบโดนใบอะเกือบร้องอะตอนนั้น
ที่มึงขับรถลงไปเก็บไข่เอเลี่ยนน่ะไอ้พัด ใช่มึงไหม
ขับหนีตำรวจอะตอนนั้นอะ
ก็แล้วไหนอะมาวันไหนเนี่ย
ทำไมของกูมันไม่เพิ่มวะ
มาวันไหนอะ
ใช้ฟังก์ชันกันเนี่ยบอส
ฟังก์ชันอะไร
หัวแข็ง ไปไปร้านไปพี่ ไปไหมเนี่ย
บูธไอพีเอสนี่นะ
เออ
มันบูธดีปะ
เพิ่มยี่สิบ
โอ้อีกอย่างนาน
ไม่แล้วมันจะแหลกไหม
เออ
มันก็ไม่แหลกเลยเว้ย
เออแต่ก็รอได้อยู่ โอ้
ไปงานร้านไหม แล้วพี่อิงอ่ะ
แบบพร้อมถ่าย story อะแบบเนี้ย
เอาไอ้วาเลนแม่ขายยาเหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่พักแป๊บนึง
เอ้ยพี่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 เวทแอคแอคแอคหน่อยพี่แอคหน่อยแอคหน่อย
ทำไม
อะไรลง story อีกแล้วเหรอ
จะจะถ่ายดี
เอาอร่อยเลย
เฮ้ยอยากกินอยากอยากกินอยากกินเซ็กซี่คาวเว้ยมีปะวะแถวเนี้ย
เฮ้ยแซวเว้ยแซวเว้ย
พี่พี่พี่จุกพี่พี่มายืนตรงนี้ตรงนี้
มันมีคนแบบจะเลี้ยงพวกว่าจานละพันเนื้อนิ่มๆอ่ะ
สุวัสสุวัสจับจับจับมา
พี่จุกมั่วแล้วผมไปสั่งอ่ะมันไม่มีหรอกจานละพันอ่ะ
จานละพันจานละ
ไอวาไอวาเลนขึ้นมาดิไอวาเลน
มันบังคับสั่งสามร้อยกรัมขึ้นอ่ะสองพันสองพันขึ้นหมดอ่ะ
เอาแล้วเขาเกี่ยวว่าพัน
ไอวาเลน
ผมผมหมดไปเจ็ดพันกว่าบาทอ่ะ
และและใช่และใช่ที่กูบอกว่า
ไม่ใช่
อร่อยไหมพี่
ไม่ใช่
ผมว่าแม่ง
ไอเนื้อนิ่มๆมันใหญ่ๆมันจืดๆนะถ้าแต่ถ้าใส่เกลือหิมาลัยเขาอร่อยนะเว้ยเกลือเขาอะ
ผมผมสั่งความสุขแล้วมันเอามาให้ผมผิดอะเดี๋ยววันนั้นอะ
แต่ว่าแต่ว่าพวกสปาเกตตี้จืด โคตรจืด ไม่ได้ล้อหรอกจืดจริงด้วย
ไม่จืดนะอร่อยนะสปาเกตตี้
ไม่โอ้โหของกูยังจืดอะกูกินกับแฟนพี่ตูนอะแฟนพี่ตูนยังสะกิดกูว่าว่าจืดไหมอะ กูบอกว่าจืดกูแบบว่ากูไม่เคยกินอะไรกูไม่เคยตินะเว้ยแต่กูกูกินมันก็จืด
ไอไอไอแน็กไปยืนข้างไอวาเลนเด
แต่ขนมปังแม่งอย่างอร่อยอ่ะ
จริงครับน้องเอ็งได้กินด้วยเหรอ
กิน
เอ็งกินทันด้วยเหรอ
ผมกินคนเดียวเกือบหมดอ่ะ
ไอวาเลนขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อิ่มแล้วสั่งของเขาเยอะอะเขาหมดเยอะดิวันนั้นอะ
เออ
กุ้งมังกรอะไรครับกินกุ้งล็อบสเตอร์
ก่อนไปพี่แจ็คเลี้ยงไอติมก่อนไปอ่ะ
ไล่นี่ใครวะ
เออไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อย่างบังอ่ะโอ้โหเหี้ย
เลยมันใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้
โอ้โหนักว่ามือมือยาวด้วย
เอางี้
สวยสวยสวย
ตอนนี้ไอ้แจ็คบอกไอ้แจ็คมาพิมพ์มาบอกว่ามึงอยากไปกินปูร้านที่มันไปกินไหมมันบอกไม่ค่อยแพง อยากจัดไหมพร้อมไปไหม เฮ้ยกูไม่ได้จ่ายนะแต่แจ็คบอกนะ พูดจริงนะ พัดพร้อมอยากเจอแจ็คไหม นะ เวทอยากกินไหม
เลี้ยงได้ไหม
อ๋อพี่เลี้ยงพี่ไม่มีตังค์หรอครับ พี่ก็ อาศัยเกาะใบบุญเพชรพี่พี่แจ็คพี่ตูนเอาแหละครับน้อง ก็ไม่ก็ก็ถึงบอกไงว่าเวลาเขาชวนกูไปแดกข้าวกูไม่ปฏิเสธเพราะอะไรอ่ะเพราะกูได้กินของดีๆไงแต่ถ้ากูกินเองอ่ะกูก็ไม่เคยเจอหรอกของพวกนั้นอ่ะมึงเชื่อกูเหรอ ไอ้เหี้ย กูก็เกาะใบบุญเขาเหมือนกัน
ระดับบอสจุกมังกรพันตัว
โอ้ แดกข้าวเหนียวหมูปิ้งที่บ้านกูเวลาทำจะมาหากูให้กูเลี้ยงอ่ะ
โอ้โห
มีแค่นั้นแหละชีวิตกูอะ
ไอพัดมันชอบพวกแบบอาหารแบบมันไม่ค่อยชอบดีของแพงๆไอพัดอ่ะ
โอ้โห
มันชอบกินพวกส้มตำอ่ะ
แซ่บๆอ่ะ
มี ไอ้เดี๋ยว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 ลองถามไปแจ็คก่อนจะไปกินของทะเล
ได้แล้ว
เดี๋ยวพาไปกิน แต่ว่ากูก็ชวนกูว่าเน้นเน้นเน้นความคิดแบบพาไปกินนั่นแหละ แต่ว่า
แล้วใครจ่าย
ก็แจ็คอยู่แล้วครับ แจ็คตูนแจ็คตูนเอสแค่นั้นแหละชื่อเนี้ยที่จำได้ ไม่ใช่หมายถึงชื่อที่เขาจะจ่ายอ่ะกูไม่มีตังค์จ่ายถ้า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 ให้เป็นจุกจ่ายก็ไว้ก่อนเขาไม่มีครับ
เดี๋ยวค่อยไปนะพี่นะเดี๋ยวค่อยไป
แล้วครับเรื่องเนี้ย พอพูดตรงๆกูไม่ได้ด้าด้านกูพูดจริงไอ้เหี้ยถ้ากูมีตังค์กูจ่ายให้อยู่แล้วแต่กูไม่มีไง
น่ะน่ะน่ะ
ก็ให้เป็นเยอะแล้วอ่ะ
ก็รู้อยู่แค่นั้นแหละชื่อที่ที่เข้าใจอ่ะ ก็พ่อคนที่สามคนที่สองกูแหละสามสี่คนนั้นอ่ะ ถ้าตีถ้าตีมาก็นั่นก็อีกคนนึงเหมือนกัน
บอสสมส่วนไม่ออกเองเลยเหรอบอสสม
งานร้านไม่ทันแล้วนะ
ออกไม่ไหว
ไม่ทันแล้วนะ
ถ้าถ้าหลอดพี่ตีมิดนี่เราจะไปเราเราไปขอแบ่งนะ
โอ้เขาไม่เขาจะไปเขาจะไปอินเดียเนี่ย
งานร้านไม่ทัน
เขาจะฟอร์มอะไรเขาจะฟอร์มคิวเทเขาจะฟอร์มสปีดเมืองไทยหรือเปล่าอ่ะ เขาบอกว่าจะตัดตรงผม
ใจ
เขาจะตัดตรงผมไอ้เนี่ยหัวกิ้งก่า
โมฮอค
กูว่าจริงนะเว้ยถ้าเขาตัวตึงกิ้งก่าจริงนะกูเดี๋ยวกูจะเป็นแบบว่าแต่งตัวแบบเหมือนเด็กช่างอะแล้วกูเป็น
พี่พี่เคยเห็นตอนเขาตั้งชื่อ stream ตอนร้อยชั่วโมงอะ
เออ
ไอ้เหี้ยทำเหมือนใครซีเน็ตอ่ะ
ใครที่เน็ตเออเห็นอยู่
หวยรั่วจัด
แต่ก็ดีละเขามีคอนเทนต์ให้นั่งดูกูนั่งดูเขาทั้งวันนะกูว่างๆกูไม่นั่งดูกูนั่งแดกข้าวกูนั่งฟังเสียงเขาแต่กูไม่ได้ดูนะนั่งฟังเสียงเขา
เดี๋ยวนี้เขาติดพูดพูดตามนะเดี๋ยวนี้
เขา
โยโยโย
เขาให้แชทเขียน W W W ด้วย
คอนเทนต์นี้ล่าสุดอะคอนเทนต์ที่ให้หาของในบ้านอะกูเห็นนั่งเขาเล่นหลายวันละแต่ก็ดีนะคนไทยไม่ค่อยทำด้วยแชทได้มีอะไรทำเลย
เอาไงงานร้านไม่ทันละโพสต์เดิมพันเลยไหมฮะพี่เวสให้โพสต์เดิมพันเลยไหม
โหดิหัวมือนะเล่นหัวมือนะถ้าเล่นอ่ะ
สามสามสี่สี่ห้าห้า
พี่อิงพี่อิงมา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 ผมก็ยังไม่ครบเลย
เอ้ยไอ้ลุงมันซื้อรถเฮียนะ
มีคนแรกมาแล้วมีคนแรกมาแล้ว
พิงผมไปถามเขามาแล้วเขาบอกวันที่เจ็ด
เนี่ยผมมีอยู่เก้าสิบสี่เหรียญเอง
ลุงซื้อรถเฮียมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่รถลุง
ทำไมมันแลก
รถประชาชน
ได้เร็วจังอะ
เออไม่รู้เหมือนว่าเขาทำยังไงให้มันได้เร็วเมื่อกี้ไปเห็นตรง
สนับสนุนวันที่เจ็ดผมไปถามมา
หน้าคุกเบิร์นเยอะจัดเลย
โอเคครับ
มามามาลองมาลอง
เฮ้ยพร้อมลั่นจัดเลยเหรอตาตุเกต
ได้ผมลั่นเลยให้แก๊งลั่นต่อ
แกพร้อมลั่นเท่าไหร่เนี่ย
แก๊งแก๊งไม่ลั่นแล้วตอนนี้
เหรอทำไมอ่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือน
แก๊งของหมดแล้ว
มันเป็นเหมือนรูปตาเบ๊ะเหรอคอนโด
ไม่แล้วแล้วแล้วของมันหายากเหรอ
โหยากมากอ่ะ
ของที่เอาไปไอเอาเอาไปทำอะไรของหมดนี่คือหมายถึงของตีเหรอ
ใช่ยาด้วยไง เอ ดี ด้วย
แล้วพวก เอ ดี นี่ของหายากปะของฟาร์มเงินเหรอ
ใช้เงินเยอะใช่ไหม
อันเกือบหมื่นอะที่ชุบอะ
ใช่เหรอ
ใช่เงินแดงอย่างเดียวก็ห้าพันอะห้าพันเงินเขียวอะ
ห้าพันอันเดียวอะนะ
ใช่ก็อันหนึ่งเกือบหมื่น
โอ้โหไอ้เหี้ยฟาร์มเหนื่อยแล้วนะฮะนะต้อง boost ตังค์แล้วล่ะหมายถึง boost ตัง oc อะเอา boost ตัง oc มาเติมดีกว่าไอ้เหี้ยถ้าฟาร์มกูว่าแย่ว่ะ
ตัง oc
เออ boost ตัง oc เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ไม่เป็นไรตาดุสิตผมขอทำเพื่อแก๊งได้ไหมผมขอหมื่นหนึ่งแล้วผมจะให้โจชิงแฟงมันไปปั่นบาคาร่าไม่ก็ลงแมนซีลงลิเวอร์พูลสักวัน
โอ้ยอย่าเลย
boost ตังค์ได้ไหม
เยอะ
อ้าว นี่มันเส้นทางของพวกผม
พี่บอกให้อยู่นะพี่เสียไปเป็นล้านเลย
ไม่มันเส้นทางของพวกผมไงพวกผมมันนักนักแทงบอล
เอางี้ผมขอ bet ร้อยได้ไหม
เออ
โอ้ยหนักจัดเลยได้เป็นร้อยอ่ะ
เออผมขอ bet ร้อยอ่ะ
พวกผมมันมาทางนี้พวกผมมันอยู่ในเส้นทางในเส้นได้ วันไหนเสียก็ตกเส้นได้ไง
มีเตียวกระชาเลยนะ
เฮ้ยอันนี้อมขอไปยุ่งนะเดี๋ยวเวลานี่คนมันไม่ค่อยโดเนทกันพูดถึงการพนันนะ
อ้าว ก็พัดอ้าวพัดไม่พี่
ไว้ก่อนเลย
ไม่พี่เตือนเองไงอย่าไปทำอย่าไปหาทำ
จังหวัดอะไร
ผมรับ
ใช่ครับ
ผมอยู่ปทุมครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วถ้า
วันนี้สวนแมนยูรวยนะแมนยูกากด้วยนะช่วงเนี้ย
ถ้าสุภัสแล้วถ้าสมมุติ bet ร้อยแล้วมันได้มาเป็นแสนน่ะสุภัสเอาไหม
เอา
นั่น
วันนี้แมนยูกากเลยนะเพราะ
ถ้าเกิดมันหมดอ่ะ
ทีมดีๆในลีกมีตั้งเยอะมีตั้งแยะไปเสือกเสือกไปเชียร์ทีมที่กากที่สุดเนี่ยเอาไหมวันเนี้ยแมนยูเนี่ยกากด้วยตอนเนี้ยวันนี้เจออะไรแมนยูอ่ะ
ไม่รู้
ถ้าสวนแมนยูวันนี้รวยสวนแมนยูนี่รวย
มีสิทธิ์นะเอออันนี้ไม่อาจจะมี
ครับผมครับสวนแมนยูมันรวยไหมวันนี้
ได้เรื่องอยู่
พัดเอาอีกแล้วเหรอพอหลังไมค์พัดก็
แมนยูเจอปอโต้
โอ้โห
โอ้หนักผมว่าแพ้ผมว่าแพ้ปอโต้ด้วย
โอ้ไม่น่านะผมว่าไม่น่านะพี่จุก
เอ้ยปอโต้โหดนะบอลถ้วยนะบอลถ้วยนะ
ใช่ใช่
ไอ้น้องไม่บอลลีกนะ
แมนยูไปเยือนด้วย
บอลถ้วยนะเอาอีกแล้วไม่ไหวอะไรพัดมึงเอาอีกแล้วมึงมองมึงอย่ามองว่ามันมันเป็นไอ้นี่ดิทีมนอกลีกนะเว้ยปอโต้ใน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 ถ้วยนี่ตัวโหดเลยนะมึง
เอางี้พี่แมนแมนแมนยูห้าพอ
เอาปอโต้ดีกว่าถ้าเกิดลงแมนยูอะไม่เชื่อมันแมนยูจริง
ปอโต้นี่มีใครวะจำไม่ได้ละ
เอ้ยพี่พี่จะลงจริงอ่ะดิรู้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแคปบินให้ดู
เอาจริงดิพี่จุกอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว เชลซีเขาบอกว่าเชลซีวันนี้เจอนิ่มเชลซีอ่ะ
แป๊บนึงดูก่อน
เอาแล้วเป็นเรื่องอีกแล้วพากันไปอย่างนี้อีกแล้วเรา
เออมาเจอหมูจริง
มึงเจอหมูพี่แทงไหมเนี่ย
ทางบุรีรัมย์ไม่มีผิดหวัง
โอ้โหเอาอีกแล้วเว้ย
อันนี้เขาพูดบอลนอกอันนี้มาอะไรเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไม่มีตังค์ส่งแก๊ง
ผมล้อเล่นผมพูดไปงั้นแหละผมไม่ได้แทงกันจริงหรอกพวกผมเห็นหน้าตาผมพวกแทงบาคาร่าเหรอ
จะรอเหี้ยอะไรล่ะครับ
ก็เล่นแบบนี้ใครเขาจะอยากโดเนทให้ไอหมาเขาบอกงี้
โอ้โห
ใครดิ
แล้วเขาคิดว่ากูแทงจริงหรือไงล่ะชีวิตเนี่ย
ก็พี่ชอบไปพูดหลอกหลอกเขา
อ๋อ
กระแกงเลนกระแกงเลน
เป็นสีสันไง
กระแกงเลน
ถ้ากูแทงจริงกูคงนู่นน่ะมีรถปอร์เช่ขับแล้วแหละ
อ่ะพี่จะเอามันเลยเหรอ
เออ มึงเห็นกูนั่งซูดมาม่าแหละนั่นแหละที่กูเสียไป
เออเออ
จับไปไปเถอะ
พอไปเรื่อยๆมันต้องมีรถประมูลอีกไม่ใช่
เรื่องไว้วันนี้เพิ่งเล่นไปพี่เพิ่งเล่นไปตอนหัวมันไม่มีอ่ะโพสแล้ว งั้นร้านปะว่าน่าได้ใกล้แล้วมั้งเนี่ย
เบิกรถเลยพี่ใครมีรถ เอาบอสสมส่วนแท็กซี่มิเตอร์ครับ
เอ้ย
พี่ไปขอ trade รถกับคนในแก๊งไหมที่เขามีรถแรงๆเลย
พี่ลืมหมดแล้วเอาไว้ให้ใคร
นี่
ไอ้ไอ้ป๊อปคอร์นพี่ได้เพชรฟ้ามาเองตีได้ยัง
มีมีแดงอยู่สี่พันเอง
เออเองมาตีไปก่อนไหมสองทีได้สองทีมั้ย
ฮัลโหล
ได้ครับได้ได้
ฮัลโหล
เบลล่างนะ
ครับ
พัดพี่ยืมรถไปเบลล่างนึง
คนเห็นเขานอนอยู่อ่ะ อ้าวเขาตาย
อ้าวเขาตายอีกแล้ว